สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการเชื่อมต่อตัวมินิโปรเจคเตอร์รุ่น mini Netflix นะคะ สิ่งที่เราจะได้มาก็คือตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ รีโมทแล้วก็ตัวปลั๊กไฟเนาะ ทีนี้เราเอาตัวสายปลั๊กไฟนะคะ เสียบเข้าไป ตรงข้างๆโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้นะคะ นั้นเราก็ใช้ตัวรีโมทนะคะ ใส่ถ่านเข้าไปด้วยนะทุกคน ส่วนเวลาเราจะใช้ตัวรีโมทเนี่ย เราจะชี้รีโมทไปทางตัวโปรเจคเตอร์นะคะ step ต่อไปคือการมาเชื่อม Wi-Fi เรากด Setting แล้วก็กด Wi-Fi ทีนี้เราก็เลือก Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi บ้านเรานะคะ ใส่ username password ไปให้ครบถ้วนนะ แล้วที่เหลือก็รอน้องเขา connect ได้เลย
พอเข้าหน้า Netflix มาแล้วเนี่ยทุกคนอย่าเพิ่งกดอัปเดตนะคะ สามารถกด Sign in ได้จากมุมขวาเลย อย่ากดปุ่ม Sign in ตรงกลางนะ พยายามเลื่อนลูกศรให้ไปตรงด้านมุมขวาเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็ใส่อีเมลกับ password เข้าไปได้เลย
และทีนี้เราจะมาสอนวิธีการเชื่อมโทรศัพท์กันค่ะ กด Screencast แล้วก็โหลดแอป eShare นะคะ ที่อยู่ใน App Store เลย ทีนี้เราก็เข้าแอปไปนะคะ แล้วก็กด Scan คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าปุ๊บก็กด
พอสแกนเสร็จ
Screen Mirroring ได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วทุกคน และสำหรับใครที่ชอบปรับเอียงจอซ้ายขวาเนี่ย ก็สามารถมาปรับหมุนกันได้ที่ปุ่ม Projection ได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ สมมุติถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ